มาค่ะมาแต่งหน้าไปถ่ายรูปเล่นกันนะคะ วันนี้กวางจะแต่งเป็นโทนส้มอมน้ำตาลทุกคนแต่มันก็จะมีแบบแซมๆสีชมพูนิดนึง บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าลองดูเล็บนะ เล็บประมาณนี้เลยนะคะ จะพยายามแต่งให้เหมือนที่สุด มาเริ่มกันที่รองพื้นนะคะ ทุกคนรองพื้นวันนี้กวางจะใช้เป็นตัวนี่เลยจ้า Dior Forever เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Dior เลยเธอ เขาจะมี 2 ตัวนะ ก็จะเป็นเนื้อ matte กับเนื้อ glow ใช่ไหม ตัวนี้จะเป็นเนื้อ matte ค่ะ สี 0N ซึ่งวันนี้กวางจะเอามาผสมกับตัวนี่เลยเป็นไฮไลท์ Forever Glow นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสี pink เดี๋ยวมาผสมกันแล้วก็ทาที่หน้าค่ะ ก็จะผสมกันแบบนี้นะคะ ให้มันแบบใกล้ๆกันที่สุดนะคะ ทุกคน แล้วก็เอามาทาบนหน้า <laughs> พูดอะไรวะ แองแองอ่อง งง อ่ะ นี่นะคะ ผสมกัน เดี๋ยวขอผสมตัวไฮไลท์เพิ่มนิดนึง อยากให้หน้ามันแบบ glow glow ถึงแม้ว่าตัวรองพื้นเราจะเป็น matte ก็ตาม แล้วก็เพิ่มความ glow ด้วยไฮไลท์ไปเลยสิคะ ตัวรองพื้นตัวนี้ความปกปิดเขาจะแบบอยู่ในระดับกลางๆนะคะ มันจะไม่ได้แบบว่าหนาตึ๊บเลยหรือว่าปกปิดจนเกินไป แต่มันยังจะมีความแบบงานผิวงานใจอยู่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็คือลงรองพื้น เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ต่อมาก็จะมาใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Hourglass เหมือนเดิมเลย สีเบอร์ Cotton Vanish ค่ะ ใช้ฟองน้ำนะคะ <laughs> เกลี่ย ลืมชอบลืมพูดอะแบบเหมือนแบบว่าอัดคลิปไปชอบเป็นคนชอบแบบว่าอัดคลิปแบบนั่งเงียบๆแต่งหน้าเงียบๆทุกคน พอจะพูดใช่ไหมมันก็ยังแบบไม่ชินแล้วยิ่งมาแบบว่าเป็นแนวนอนนะ เป็นคลิปที่2ที่กวางทำเป็นแนวนอนกวางก็ยังคงไม่ชินอยู่ดี เดี๋ยวมันจะชินเดี๋ยวมันจะดีไปเองนะคะเราก็เกลี่ยไปเลยทุกคนกบใต้ตานิดนึง นอนน้อยแต่นอนนะอ้องเบาๆวันนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะขอไปที่งานคิ้วก่อนเลยละกันเนาะ ก็จะใช้เป็นสีนี้นะคะของอนาตาเซียเบอร์ 01 ผสมกัน 2 สีแล้วก็ทาลงบนคิ้วนะคะ ก็คือให้หางคิ้วเข้มๆแล้วก็หัวคิ้วอ่อนๆที่สุด แต่ว่าเอาจริงๆตามเล็บอะเขาจะเป็นแบบว่าคิ้วดำใช่ไหมทุกคน แต่กวางรู้สึกว่าถ้ากวางคิ้วดำมาอาจจะดูดุเกินไปก็เลยขอแบบนิดนึงละกันเนาะ ขอเป็นแบบว่าคิ้วสีน้ำตาลน้ำตาล เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาที่งานคิ้วต่อนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวมาสคาร่าคิ้ว อันนี้จะเป็นของ Etude นะ ไม่เคยหาเบอร์เจอดีๆเลย อันนี้ <laughs> เบอร์ 04 นะคะ เป็น Natural Brow เราก็จะปัดให้คิ้วมันมีความแบบละมุนตุ้นละมุนใจขึ้นมานิดนึง ก็ปัดไปเลยค่ะ ปัดเบาๆนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราหนักมือไปนิดนึงใช่ปะ มันก็จะเป็นปืด แล้วมันก็จะเป็นงานใหญ่ที่แบบแก้ยากเหมือนกันนะ กวางโคตรไม่ชอบเวลามันเป็นปืดๆเลย นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ คิ้วที่มันแบบว่ามีความละมุนเห็นป้าหน้าดู soft ลงเลยอะต่อมาไปที่งานตาเลยละกันใน2 palette นี้นะคะ ก็จะเป็น Romance นะคะกับตัว Dior เนาะใช้2 palette นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยค่ะที่งานตา อันดับแรกใช้เป็นตลับของ Romance ก่อนค่ะทุกคน ก็คือใช้สีอ่อนของน้องและแหละทาเหมือนเป็น base บนเปลือกตานะคะ ให้ทั่วทั้งเปลือกตาล่างและเปลือกตาบนเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กวางจะขอใช้สีที่เข้มขึ้นมาอีกนิดนึงในการทาบริเวณครึ่งลูกตาแบบนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นสีนี้ อันนี้ของ Romance นะคะ จะเป็นสีเบอร์ 02 ทุกคน ต่อมานะคะ งานตานะคะ ก็จะมาที่สีนี้ก่อนเลย นี่จะทาให้เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนก่อนจะทาที่บริเวณหัวตาแล้วก็หางตาให้แบบว่าเฉียวๆขึ้นที่พยายามให้เหมือนเล็บที่สุดแล้วนะ แล้วก็แบบว่าข้างล่างนะคะ ขอบตาล่าง มา เดี๋ยวจะทำข้างนี้ให้ดู ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันได้ไหมอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จละกันว่ามันจะเหมือนเขาไหม ไปต่อกันที่เขาจะเอาสีน้ำตาลนะคะ เข้มขึ้นมาหน่อยแล้วก็ขอใช้เป็นสีนี่ละกัน บริเวณหางตาตรงนี้ นิดนึงนิดนึงตรงนี้นะคะ มาลุ้นว่ามันจะออกมาเป็นไหมไอ้นี่ไหมโอ้ข้างล่างด้วยเธอ ก็คือเป็นหางตาข้างหลังแล้วก็ ขอบตาล่าง นะคะ เดี๋ยวกวางจะใช้เป็นตัวนี้ที่สีที่สว่างที่สุดนะคะ ทาตรงกึ่งกลางตาล่างแล้วก็กึ่งกลางตาล่างแล้วก็กึ่งกลางตาบน เฮ้ยมันคล้ายอยู่นะ เก่งเหมือนกันนะ เอาดีๆ ให้มันคล้ายๆนะทุกคน ขอให้มัน finish look ก่อนละกัน แล้วเราค่อยโม้ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ค่อยกล้าโม้เท่าไหร่ ต่อมานะคะทุกคนเดี๋ยวกวางจะใช้ตัวนี่ค่ะอายไลเนอร์เนื้อครีมแบบนี้นะคะ เขียนขอบตาด้านในให้มันมีความคมขึ้นอะไรขึ้น เหมือนลุคนี้เขาจะแบบไม่ได้กรีดอายไลเนอร์เลยนะ เขาจะใช้เป็นแบบว่าไม่ได้กรีดด้านบนอะแต่ว่าใช้เป็นแบบเขียนด้านในแทน ให้ตามันคมๆอ่ะเดี๋ยวกวางขอไปเขียนแป๊บนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ feel ประมาณนี้เนาะ มาใกล้จะเสร็จแล้ว มาดัดขนตากัน ได้ขนตาเสร็จแล้วนะจ๊ะ มาปัดมัสคาร่ากันเลยค่ะ เขาจะปัดแบบค่อนข้างที่จะจึ้งนะ เหมือนติดขนตา <laughs> ไม่รู้เขาติดขนตาหรือเปล่า แต่ว่าก็ไม่มีขนตา ก็ขอเป็นพยายามปัดมัสคาร่าให้มันแบบ จึ้งที่สุดเท่าที่จะทำได้ในวันนี้นะคะ ถึงงานแก้มแล้วทุกคน <laughs> ดีใจมากตาได้ไหมอ่ะ ได้อยู่นะเพราะว่ามันก็ใกล้เคียงอยู่นะ ในความรู้สึกของกวาง เอาเป็นว่าสไตล์ใครสไตล์มันละกัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวข้อมาที่งานแก้มนะคะ ก็ใช้เป็นโทนส้มเนาะ ขอใช้เป็นของ Bobbi Brown เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นตัวเนื้อครีมนะคะ Fresh Melon เบอร์ 24 ทุกคนก็ใช้นิ้วนี่แหละเพราะถนัดนิ้วอ่ะ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยใช้แปะใช้ฟองน้ำเกลี่ย แก้มเขาจะทาบริเวณนี้ แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวฝุ่นเป็น blush on ตัวฝุ่นนะคะ เนื้อฝุ่นปัดทับเพิ่มความแบบว่าแน่นแล้วก็ให้มันทนขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากได้ลุคแบบธรรมชาติก็คือแค่ตัวเนี้ยตัวเดียวอะจบแล้วนะ สีน้องดีมากแล้วก็คือเนียนธรรมชาติเหมือนแบบเป็นแก้มเราเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้เป็นเนื้อฝุ่นเนาะในการปัดทับน้องลงไป ถัดมาค่ะใช้เป็น palette แมงเงาแมงกะพรุนนะคะ ใช้ contour น้องขัดเบ้า ขัดดั้ง แล้วก็กรอบหน้านะคะ ที่เราคือเมื่อกี้คืออะไรรู้ป่ะนึกว่าโทรศัพท์ค้าง โทรศัพท์เป็นอะไรไม่รู้คือแบบว่าน้องร้อนมากแล้วคือน้องแบบพร้อมจะตุยกรอบหน้านิดนึงทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาที่งานปากกันแล้ว ฉันดีใจมากทุกคน เอาเหมือนไม่เหมือน เหมือนปะอ่ะได้อยู่นะ เดี๋ยวทาปากก่อน เดี๋ยวทาปากก่อน นี่นะคะ ก็จะใช้เป็น 2 เบอร์นี้นะคะ เบอร์แรกเนี่ยที่จะใช้ก็จะเป็นของวินิเซียนะคะ เป็นเบอร์ 04 สี Coral Kiss คือสีนี้สวยมาก คือน้องอ่ะสามารถทาแบบเดี่ยวๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวทาให้ดู หรือจะทาเป็นรองพื้นก็ได้ สีนี้กวางชอบมาก มันเป็นส้มที่แบบหาที่ไหนไม่ได้เลยเธอส้มนี้กวางพูดเลย แตะนิดเดียวแล้วเกลี่ยก็จะได้ feel ประมาณนี้เลยแบบปากแบบส้มธรรมชาติ <laughs> ส้มธรรมชาติมีใครปากส้มธรรมชาติไหมมาดูธรรมชาติอ่ะดูเกาหลีเกาใจนะคะ คืออันนี้ก็จะใช้เป็นรองพื้นเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกวางก็จะใช้สี 110 ของลากะนะคะ ในการทาข้างในสีนี้จะเป็นสีโซดา ชื่อสีโซดา มันจะเป็นชมพูแบบชมพูนมทุกคนผสมกันเข้าไป เสร็จแล้วนะ ขอดูอีกนิดนึงว่าเสร็จหรือยัง โอเคว่าก็เสร็จแล้วนะ ไม่เหมือนอย่างเดียวคือว่าสีตา เออเท่านั้นเหมือนหมด อ่ะเดี๋ยวกวางขอไปทำผมแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาดู finish look กันค่ะ finish look นะคะทุกคนก็จะประมาณนี้เลย สวยมาก แกดูดิ พอออกแดดพอออกแสงแล้วแบบ มันมีความสวย มีความ bright มีความแบบเกาหลีเกาใจทั้งๆที่แบบเล็บฉันคือสายฝอเวอร์นะ ก็แต่งออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ใครชอบลุคนี้ก็ไปลองแต่งตามกันดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวกวางจะไปถ่ายรูปแหละ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ